ครับแล้วใช้เวลานานไหมครับในการออกรถหรือว่าทำสัญญาครับประมาณกี่วันได้ครับ
ไม่นานครับประมาณ3-4วันก็รู้ผล
อ๋อครับผมก็คือวันนี้ สวัสดีครับจาก KRsmartCar 2 สาขาราชบุรีนะครับวันนี้เรามาพูดคุย รายละเอียดกับคุณลูกค้านะครับซึ่งมารับรถวันนี้ก็ขับรถผ่านไปผ่านมา จนได้มาเจอรถที่ร้านแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนนะครับที่ ทำงานอยู่ที่ หน่วยงานเดียวกันก็แนะนำมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับสำหรับที่ร้านนี้คุณลูกค้ารู้จักที่ร้านนี้จากเพื่อนแนะนำใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่แนะนำมาครับ
ครับแล้วขั้นตอนการออกรถเอกสารนี่ยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยุ่งยากเลยครับ
ครับผมก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเคสนี้ก็คือให้คำปรึกษาได้อย่างดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับให้คำปรึกษาได้อย่างดีเลย
ครับแล้วใช้เวลานานไหมครับในการออกรถหรือว่าทำสัญญาครับประมาณกี่วันได้ครับ
ไม่นานครับประมาณ3-4วันก็รู้ผล
อ๋อครับผมก็คือวันนี้ได้เลิกดีนะครับพอดีเลิกงานพอดีคุณลูกค้าก็มารับรถนะครับก็ขอให้พรให้กับคุณลูกค้า
ครับผม
สุขภาพแข็งแรงนะครับ กิจการหรือว่าการงานก้าวหน้ารถยนต์มีปัญหาออกจาก KRsmartCar เราดูแลรับประกันให้นะครับเรารับประกันให้เลยอะไหล่นะครับเสียเราเปลี่ยนให้3เดือนนะครับเครื่องยนต์เกียร์เสียรับประกันซ่อมให้ฟรีด้วยนะครับ1ปีเต็มๆเลยแล้วก็มีบริการรถยกรถสไลด์ให้กับ คุณลูกค้าได้อุ่นใจนะครับก็คุณลูกค้าถูกใจรถคันนี้ หลังจากที่ดูคันเดียวหรือว่าเลือกหลายๆคันครับผม
ก็ดูมา2คันครับแต่ว่าอีกคันหนึ่งไม่ทันก็เลย
อ๋ อก็คือถูกใจเป็นคันนี้ก็คือได้มีล้อแม็กนะครับก็คือจัดส่งให้อย่างเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขออวยพรให้คุณลูกค้าเดินทางปลอดภัยนะครับกิจการการงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองและก็สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณมากครับ
มาถูกใจคันนี้ ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ